จากสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางสำนักข่าวต่างประเทศหลายๆที่รวมไปถึงในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ได้มีการตระหนักถึงความสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากการใช้คิวทิปนะคะ หรือว่าคอตตอนบัดในเด็กรวมไปถึงในวัยผู้ใหญ่ ซึ่งจริงๆเราเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยก็ตาม อันตรายจากการใช้คิวทิปหรือคอตตอนบัดเนี่ยมีได้หลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือมีโอกาสเกิดความเสี่ยงที่จะทำลายเยื่อบุแก้วหูหรือแก้วหูนะคะ รวมไปถึง ถ้าเกิดว่ามากไปกว่านั้นก็คืออาจจะทำอันตรายต่อกระดูกหูที่อยู่ในส่วนของหูชั้นกลางหรือว่าหูชั้นในได้ ภาพนี้เป็นภาพของช่องหูนะคะ ประกอบไปด้วยหูชั้นนอกแล้วก็เยื่อบุแก้วหู ส่วนนี้จะเป็นหูชั้นกลางนะคะ มีกระดูกหูอยู่ แล้วก็นี้จะเป็นหูชั้นใน ถ้าเราใช้คอตตอนบัดเนี่ยมีโอกาสเกิดอันตรายก็คือเกิดอันตรายต่อแก้วหูทำให้เกิดการทะลุฉีกขาดได้ หรือไปทำอันตรายต่อกระดูกหูด้านใน หรือหูชั้นในได้ แล้วก็คอตตอนบัดยังสามารถจะดันขี้หูให้เข้าไปลึกมากขึ้น เกิดเป็นขี้หูอุดตันแล้วนอกจากนี้ก็ยังทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อบริเวณช่องหูด้านนอก เกิดช่องหูอักเสบติดเชื้อตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งในส่วนนี้เลย แค่เช็ดทำความสะอาดบริเวณใบหูด้านนอกก็เพียงพอแล้ว เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้คอตตอนบัดในการทำความสะอาดหู วิธีการทำความสะอาดหูที่ถูกต้องเราควรใช้เพียงแค่ เป็นผ้าสะอาดนะคะซับบริเวณใบหูหรือว่าช่องหูด้านนอก โดยไม่จำเป็นต้องแหย่เข้าไปในรูหู ปกติแล้วเนี่ยธรรมชาติของขี้หูเขาจะสามารถขับออกมาได้เองนะคะ จึงไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆก็ตามเข้าไปเช็ดด้านในรูหูค่ะ